นึ่งฟักทองแบบนี้นะคะ เราจะได้ฟักทองที่เนื้อเหนียวอร่อย มีความฉ่ำ เนื้อไม่กระด้างนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆนะคะ จะทำวิธีไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลักมีวิธีนึ่งฟักทองให้เนื้อเหนียว รสชาติอร่อยมาฝากกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราหั่นฟักทองให้เป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรานำไปนึ่งนะคะ ฟักทองจะได้สุกพร้อมๆกันค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรานำฟักทองของเราค่ะ ไปล้างทำความสะอาดนะคะ อันนี้ลักๆประมาณ สองสาม น้ำค่ะ เพราะว่าฟักทองลักปอกเปลือกออกหมดเลยนะคะ แต่ถ้าของใครที่ไม่ปอกเปลือกก็ล้างให้สะอาดสะอาดนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราวางฟักทองไปที่ซึ้งแบบนี้ค่ะ เราไม่ใช้จานรองนะคะ เราวางไปแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ น้ำที่ใส่ลงไปในหม้อให้ใช้ที่น้ำสะอาดที่เราใช้สำหรับดื่มนะคะ เราจะใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นนำฟักทองของเรามานึ่งเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ นึ่งได้เลยค่ะ แล้วก็นำฝามาปิดไว้นะคะ ช่วงนี้เราจะเปิดไฟแรงค่ะ รอให้น้ำเดือดขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วถึงจะเบาไฟให้เป็นไฟกลางค่ะ ตอนนี้ลักนึ่งฟักทองมาได้ประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูค่ะ ว่าเขาสุกหรือยังนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราใช้ส้อมจิ้มลงไปแล้วไม่มีอะไรติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ ฟักทองของเราสุกได้ที่แล้วก็ให้ยกออกก่อนค่ะ ยกมาพักวางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ให้เราหาภาชนะหรือว่าหาอะไรก็ได้นะคะ เป็นกระมังแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาวางถาดฟักทองไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานำใบเตยออกจากน้ำก่อนค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะนำเกลือนะคะ ใส่ลงไปในน้ำแบบนี้ค่ะ เกลือนี่กะปริมาณด้วยนะคะ ถ้าน้ำน้อยก็อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มเกินไปค่ะ แล้วคนให้เกลือละลายนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรานำน้ำเกลือที่เราละลายเมื่อกี้ค่ะ เทราดลงไปบนชิ้นฟักทองนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้สองรอบนะคะ และนี่คือเหตุผลที่เราบอกว่าตอนที่เราใส่น้ำลงไปต้มนะคะ ให้เราใช้น้ำสำหรับที่เราดื่มนะคะ เพราะว่าเราต้องเอามาราดแบบนี้ค่ะ ราดบนชิ้นฟักทองแบบนี้นะคะ รอบแรกราดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายฟักทองไปที่หม้ออีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเกลือที่อยู่ในกระมังนะคะ มาราดลงไปบนชิ้นฟักทองอีกรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ราดลงไปให้ทั่วๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าฟักทองจะแฉะ วิธีนี้จะทำให้ฟักทองของเราเนื้อฉ่ำค่ะ ไม่มีความกระด้างนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราจะทิ้งฟักทองไว้สักพักนะคะ เพื่อให้เขาเย็นตัวลงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คดูเนื้อกันนะคะ ว่าเขาจะมีความอร่อยความเหนียว แล้วก็ฉ่ำไม่กระด้าง นี่นะคะ เดี๋ยวเช็คเนื้อให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ เนื้อเหนียวมากนี่ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ